ธรรมชาติจิตของเราจริงๆนั่นน่ะมันเป็นจิตที่สม่ำเสมอ มันเป็นจิตที่ไม่เศร้าหมองเป็นจิตที่ผ่องใส ขาวสะอาด อยู่อย่างนั้น ที่จิตของเรามันเศร้าหมองนี่ก็เพราะเราว่ามันไปพบกับอารมณ์ พบกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจของเรานั่นแหละ ก็ทำใจของเราให้ขุ่นมัว ทำใจของเราให้เศร้าหมอง ทำใจของเราไม่ให้สะอาดทำใจของเราให้สกปรกนี่เพราะอะไร ไม่ใช่จิตของเรามันสกปรกเพราะจิตของเรามันยังไม่แน่นอนไม่เชื่อมั่นในธรรมทั้งหลายนั่นเอง กับอารมณ์ อารมณ์ที่ไม่ชอบใจใจเราก็เศร้าหมอง อารมณ์ที่เราชอบใจใจเราก็ผ่องใส มันก็เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านให้ปฏิบัติ ไม่ใช่ให้พูดเฉยๆ ให้ปฏิบัติคือให้ทำความเป็นจริง เช่นว่าเราสมทานถึงศีลอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าปานาอทินนากาเมมุสาสุรา นี่เรียกว่าศีลคำพูดถึงศีล ไม่ใช่ตัวของศีลสภาวะของศีลนั้นมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง